ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารถกันเรื่องพระบาร,รมีสิบคำว่าบาร,รมีสิบนั้นท่านใช้เป็นสามสิบรายการก็เพราะว่าจัดเป็นสามชั้นด้วยกันคือปะบาร,รมีหนึ่งบาร,รมีต้นเรียกว่าบาร,รมีเฉยๆหนึ่งบาร,รมีขั้นรองลงมาเรียกว่าปะบาร,รมี บารมีขั้นสุดท้ายได้บรมัตบารมีรสำหรับบารมีทั้งสิบนี่ก็มีหนึ่งทานบารมีสองศินบารมีสามเนคขมะบารมีแล้วก็สี่ปัญญาบารมีห้าวิริยบารมีหกขันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิฐานบารมี เก้าเมตตาบารมีสิบอุเบกขาบารมี <c oughs> บารมีทั้งสิบรายการนี้สมเด็จพระผู้มีพระพ่าเจ้าทรงถือว่าเป็นความสำคัญมากเราจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอว่าบุคคลใดมีบารมีเต็มแล้วบุคคลนั้นองค์สมเด็จพระปฏิบแก้วทรงตรัส ว่าสามารถจะตักิเลสเป็นสมุทเทตรประหารเพื่อเป็นพระรหันได้แล้วก็ไปนิพพานได้ฉะนั้นบารมีเท่าสิบประการนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่บรรดาพิสุสมณเณรไมว่าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงจะต้องปฏิบัติให้ได้ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่พ้นทุกข์ ถ้าทําได้พ้นทุกข์แต่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนพิสุสมันเณจะปฏิบัติบารมีสิรบริยฟังบารมีสิบในตอนแรกจริงๆเขาบรรดาทุกท่านตั้งใจปิดทางอวัยภูมิไม่ก่อน <c oughs> นั่นก็หมายความว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม หากว่าเราไม่ยับยั้งอบายภูมิเสียก,ก่อนดีไม่ดีเผลอลงอบายภูมิไปอบายภูมิน้นมีสี่คือหนึ่งนรกสองเปรตสามมรรกายสี่สัตติริฉานเราจะต้องไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ต่อไปการที่จะไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ได้ก็ต้องหนึ่ง มีความรู้สึกว่าเสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายต <c oughs> ามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงยังไงยังไงเราเกิดมาชาตินี้ก็ตายแน่้การตายนี่ก็เหมือนกันขอทุกท่านจงอย่าคิดว่าแกจริงจะตาย ชีวิตของคนไม่แน่นักเด็กเลก็กที่เกิดที่หลังเราเป็นคนชั้นลกูกชั้นหลานตายก่อนเราทั้งเยอะเราต้องคิดไว้เสมอว่าความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้แล้วก็เตรียมตัวปิดอมาญภูไม่ก่อน <c oughs> จุดที่จะปิดจริงๆอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา พิจรารณาเสียก่อนว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคําคสั่งสอนเขาสมเด็จพระสัมมาทัตพ,พุทธเจ้าก็ดีอพระอริยสงฆ์คําไม่ใช่ว่าพระอริยสงฆ์นี่ก็เพราะว่าท่านที่ไม่ใช่พระอริยะไว้ใจยาก <c oughs> บางทีก็ปฏิบัตินอกรีดนอกรอยเราถือเอาพระอริยะเป็นสําคัญ ว่าพระอริยะนี่ท่านดีพอที่จะยอมรับนับถือไหมพระธรรมและพระพุทธเจ้าคนรจะนับถือหมายใช้ปัญญาเห็นว่าดีได้ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจอ <c oughs> ้ก่อนการยอมรับนับถือก็หมายว่าปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านมีผลตามที่ท่านต้องการหลังจากนั้นควบคุมศินให้บริสุทธิ์ สำหรับครวัตมีความสำคัญที่ศีลห้าเพราะว่าศีลห้าในเป็นศีลของพระสดาบันสกิทาคามี <c oughs> ถ้าคุมศีลห้าทรงตัวเฉพาะครวัตแต่พระเนรต้องเป็นศีลประจำประจาเพศข,ของท่านอย่าปฏิบัติเท่าครวัตไม่ได้ถ้าปฏิบัติเท่าครวัตก็มีหวังลงอบายภูมิไปแน่ จุดที่เราจะพึงไปกันสําหรับพระเนก็คือเวจีมหานรกเป็นกลุ่มแรกหลังจากนั้นเราจะไปอีกถ้าหนักไปก็ไปโลกันตนรกเป็นการไม่สมควรเมื่อมีศินบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่า,ม,วามนุษย์สโลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นดินแดนสำหรับเต่าที่จะไป มนุสเโลกเกิดฐานะอะไรก็ตามมีแต่ความทุกข์เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตายมีความปรารถนาไม่สมหวังเทวโลกกับพรมโลกมีความสุขจริงแต่ว่าสุขไม่นานไม่เที่ยงแท้แน่นอนหมดบุญวัสนาบารมีก็ลงมาอีกจุดที่เราต้องการคือนิพพานนิพพานมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ แล้วก็อยู่ย่างยืนไม่เคลื่อนต่อไปอีกความหนักใจนิดหนึ่งไม่มีนนิพพานมีได้ความเยือกยิน <c oughs> อาการอย่างนี้ขอทุกท่านต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทำให้ได้จะได้ปิดอบายภูมิบาปเก่าๆมีเท่าไรไม่สามารถจะลงโทษเราได้ตอนนี้ไปเราก็มาเริ่มศึกษาเรื่องบารมีกัน สำหรับบารมีนี่มีสิบท่านขึ้นต้นด้วยทานนบารมีแต่การจะประพฤติทานได้จริงๆบรรดาเพื่อนพิสูจนสมนเณรแต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงต้องเป็นคนมีปัญญาถ้าคนที่ไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้คนที่มีทรัพย์สินสะสมไว้มากแสนมากแต่ไร้การให้ทานย่อมเป็นโทษกับตัวเอง มีทรัพย์กี่หมื่นล้านก็ตามแต่หาว่าเราไม่ทานเราก็เป็นคนโดดเดี่ยวอันตรายจะมีกับเราเมื่อใดก็ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนเขาไม่ชอบหน้าเราเราเป็นคนดนหนีแน่นเียวโวยการหนึ่งและโดยการที่สองถ้าเราให้ทานไม่ได้ก็หมายถึงว่าเรามีความโลภ พาการให้ทานนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภให้คําว่าความโลภในที่นี้ยอย่างหยาบก็คืออยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบทำเช่งโกงเขาบ้างแย่งชิงวิ่งราวบ้างแล้วก็ทําต่างๆที่จะเพิงทําได้ลักขโมยเขาบ้างอย่างนี้เป็นตน้นให้การอย่างนี้แปลการเป่งการสร้างศัตรู ดะนั้นสมเด็จพระบรมครูจึงทรงตรัสว่าทวังความสุขจริงๆก็ต้องมีการให้ทานสำหรับการให้ทานนี่ก็ต้องเลือกเหมือนกันเพราะการให้ทานเนี่ยมันก็มีว่าเหมือนกับเราเจะหวานพืชตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้รับทานนั้นถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ อย่างพระสงฆ์ก็ดีสมณเองก็ดีถือว่าเป็นเนื้อนาบุญแต่ก็ดูก่อนเนื้อนาที่เราเห็นเป็นเนื้อนาที่เราจะหว่านพืชเป็นเนื้อนาบุญหรือว่าเนื้อนาบาปโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราเจาะจงพระก่อนพระก็ดีเนงก็ดีถ้าปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตามคําแนะนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เราก็ต้องดูต้องใช้ปัญญา <c oughs> ไม่ใช่ว่าปัญญาบาร,รมีไปอยู่ในข้อสี่แล้วเราไม่ใช้ต้องใช้ปัญญาบาร,รมีนี่ถือว่าเป็นธงชัยนำหน้าเหมือนกับในมรรคแปดแท่นขึ้นสมาทิฏฐิคอนสัมมาทิฏฐินี่เป็นตัวปัญญา นี่เราก็มาปฎิจรารณากันต่อไปว่าพระสงฆ์ประเภทไหนที่เราควรจะยอมรับนับถือแล้วก็ควรจะถวายทานอันดับแรกที่สุดจะสังเกตพระสงฆ์ทั้งหมดจะต้องมีจิตมีกำลังเหนือนิวรห้านี่ก็หมายความว่าถ้าเป็นพระปุถุชนก็ดีเป็นพระที่ทรงฌานสมาบัติก็ดี ก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของนิวรณ์นิวรณ์ยังครอบงำจิตได้สำหรับสำหรับท่านที่ทรงฌานสมาบัติบางครั้งถ้าท่านจิตแห่นพลาดจากฌานลืมคุมฌาน <c oughs> เวลานั้นก็หมายความนั้นว่านิวรณ์ครอบงำจิตแน่สําหแบบพระที่มได้ฌานสมาบัติที่มีศีลบริสุทธิ์ก็เช่นกัน บางครั้งนิวรณ์ก็ครอบงำจิตได้แต่ว่าก็ยังเป็นเนื้อนาบุญที่ควรจะให้การสงเคราะห์ควรจะมอบวัตถุทานให้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยังมีความดีอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระองค์ใดเป็นพระอริยเจ้าสำหรับพระอริยเจ้าในเราสังเกตกันยาก ราะว่าคนเราติดอุปาทานสิมากมีนักราชช่วยๆเยอะที่บอกว่าหนึ่งพระอรหันต้องไม่หัวเราะสองพระอรหันต้องไม่สูบุรีไม่กินหมากความจริงความเข้าใจอย่างนี้ผิดแม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระาคาจา้าวก็ยังทรงหัวเราะ ที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงโหระนานๆจะมีการแย้พระโอษฐีหนึ่งการแย้พระโอษฐ์น้อยๆน,ยนะมันเป็นเฉพาะเวลาพิเศษนั่นก็คือเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลเกชเห็นความสำคัญเกิดขึ้นอยู่เฉยๆไม่ได้พูดกับใครแล้วก็ไม่ได้หันหน้าไปหาใครทรงแย้พระโอษฐ์ขึ้นเฉยๆ นั่นหมายถึงความสําคัญจะเกิดขึ้นถ้าพระอนนทถามว่าทรงแย้มพระโอรสว่าอะไรก็อยทรงตัดถึงความสําคัญที่ทรงแย้มพระโอร์นี่เป็นอนุภาพระพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนธรรมดาธรรมดาคําว่าเหมือนธรรมดาก็หมายว่าเราหเราะได้ทา่านก็หเราะเรายิ้มกันได้ทา่านก็ยิ้ม ตัวอย่างในสมัยหนึ่งเมื่อท่านโกมารพัฒมาที่เมืองอามาที่เมืองทวาราวดีเวลานั้นเขายัางไม่พูดว่าประเทศไทยยังไม่เรียกประเทศไทยมันเป็นเมืองย่อมย่อมเมืองย่อมย่อม,อมเป็นจุดจุดท่านมาทวาราวดีสองปี กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินทรสีก็กราบภูลให้ทรงทราบว่าชาวเมืองทาวาราวดีเนี่ยพูดเพราะมากใช้ภาษาโดดคือภาษาคำเดียวแล้วก็พูดไปเราะไม่พืพ้นปราดพื็นปราดเหมันแขกตัวอย่างเช่นคําว่าไปไปนี่เราใช้คําว่าไปเฉย แต่ว่าภาษามคตหรือภาษาแขกเรียกคันตวาบ้างคัจจติบังของเขาหลายคำอย่างคำว่ากินเราเรียกว่ากินแต่ของเขาเรียกว่าพุนชติอย่างนี้เป็นต้นก็รวมความว่าของเขาใช้คำกลัวเราใช้คำโดดเมื่อท่านโกมาราพัฒกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามว่า ชาวทาว,วาวาวดีเขาพูดยังไงลองพูดให้ฟังสักประโยคทีท่านโกมารภัสก็พูดให้ฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงพูดภาษาทวาราวดีคุยกันสนุกสน,นานคําว่าสนุกสน,นานในที่นี้นะถ้าพระพุทธเจ้าทรงทําหน้าตูมๆแล้วมันไม่สนุกหรอกท่านก็ต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มจใสนี่เป็นริการหนึ่ง เห็นได้ว่าเวลานั้นขนาดจารย์มากพระพุทธศาสนาเกิดใหม่ถ้าหากว่าพระเจ้าทําหน้าขอประธานภัยนะเหมือนกับหน้าไม้ตีพริกเขาไม้ตีพริกนี่มันหน้ามันไม่เงยมันกม้มมันลงต่ําไม่แสดงที่อาการดื่นเริงอย่างนี้การประกาศพุทธศาสนาไม่ได้แน่นอนแพ้เขา พุทธศาสนาก็ไม่มาถึงเราไม่เป็นอันว่าพระเจ้าก็ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายจาไว้ด้วยเพราะว่านักปราชญ์จะมีเยอะในบริการที่สองการาดูพระการดูพระอริยะก็ดูยากก็ดูอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าพระที่เราควรจะให้ถึงไม่ใช่พระอริยะเป็นพระผู้ทรงสิงก็ดี เป็นพูดทรงชายก็ดีอย่างนี้ก็สังเกตดูว่าท่านพูดวาจาที่ท่านพูดก็ดีอาการทางกายที่ท่านทำก็ดีท่านฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าตายแล้วเกิดเพราะว่าท่านผู้นั้นบอกว่าตายแล้วศูนย์ <c oughs> อย่างนี้แสดงว่าคัดค้านเป็นศัตรูกับพระเจ้าแน่นอนไม่ใช่พระที่พระเจ้าทรงยอมรับนับถือพร้พุทธเจ้าทรงยืนยันในพระไตรปิฎกมีวิมานวัตถุอยู่ถ้าจะพูดทั้งอย่างอื่นก็จะหายากในวิมานวัตถุพูดกันเฉพาะเรื่องเทวดาเรื่องพรหมโดยเฉพาะ มีเรื่องราวมากเล่มบเบอร์เจ้าเรื่องไม่รู้ว่าเท่าไราน,นี่เป็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงยอมรับว่าเทวดามีพรหมมีสัตว์นรกเปรตสุรกายมีนิพพานมีแต่ว่าท่านพุนใดบอกว่าสัตว์นรกไม่นรกไม่มีเปรตสุรกายไม่มีนิพพานไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมไม่มี ท่านผู้นั้นก็หมายถึงว่าไม่ใช่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเอาผ้าเหลืองเข้ามาคลองก็สแสดงว่าปลอมตัวเข้ามาทําลายพระพุทธศาสนาเหมือนกับสมัยเมื่อพระเจ้าสุนิพานไปแล้วไม่นานนักพวกพราหมณ์เข้ามาแทรกเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็เอารัฐธิของตัวเข้ามาแทรกแซง ทางนี้เพื่หวังผลประโยชน์ในการทำลายพระศาสนาให้สิ้นไปฉะนั้นขอบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าจะบำเพ็ญทานบารมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระสงฆ์รัสมนใ,นในพระพุทธศาสนาก็ต้องดูให้ดีท่านดีฝ่าฝืนคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้า อย่างท่านกัปปิลลาภิข,ขุท่านเอาตัวของท่านเองก็ดีพาเมียแม่และน้องสาวด้วยลงอเวจีมหานรกก็เพราะว่าคล้ายๆคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่กล่าวมาพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ท่านก็พูดอย่างโน้น <c oughs> แต่ว่าลีลาของท่านจริงๆเหมือนกับเคารพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่จะถวายทานแด่ประสงค์จัดว่าเป็นจุดสําคัญเป็นเนื้อนาบุญก็ต้องดูเนื้อนาที่เราจะเห็นสมควรไหมอย่างพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ท่านผู้นี้เราทําบุญด้วยมีผลไม่มากนักแต่ก็มีผลสามารถให้เราไปสวรรค์ได้ถ้าจิตใจเราจับอยู่ในประสงค์เป็นนิด เคารพพระองค์ใดองค์หนึ่งจับใจอารมณ์ใจจับถึงองค์นั้นอยู่เสมอเป็นปกติอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในสังขานุสติกรรมฐานใน,นเมื่อจิตเป็นฌานในสังขานุสติกรมฐานตายแล้วประพินทรมถ้าบังเอิญอารมณ์เราเห็นว่าท่านไม่นิยมในสังขารคือร่างกายไม่ติดในร่างกายไม่ติดในวัตถุ เราพลอยไม่ติดไปกับท่านด้วยเราก็ปณิพันธ์กับท่านเหมือนกันจะถามว่าจะเพาะส่งศีลเฉยๆจะปณิพันธ์ได้หรือถ้าเาราไม่ติดของท่านนั่นแหละมันจะตัดกิเลสไปทีละน้อยๆใน,น,นที่สุดท่านกบหมดกิเลสท่านก็ไปนิพพานถ้าญาติโยมพุทธบริษัทคบพระเช่นนั้นถวายทานกับพระเช่นนั้นมีอนิสงส์เลิศ ถึงไม่เลิศถึงที่สุดก็เลิศจะลืมว่าน้ำฝนตกมาทีระยาตรยาดมันก็สามารถจะทำาภาชนะให้เต็มได้การบำเพ็ญกุศลกับพระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ถึงแม้จะมีอน,นิสงส์ไม่เลิศก,ก็สามารถทำบาร,รมีของเราเต็มได้คือทานบาร,รมีการทำบุญพระพุทธเจ้าทรงตัดไปอย่างนี้เพื่อให้ทานนะ หนึ่งให้ทานกับคนที่ไม่มีศิลเลยร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับคนที่เคยมีศินแต่สินขาดไปแล้วหนึ่งครั้งหมายความยังมีความดีอยู่บ้างให้ทานกับคนที่เคยมีศินแต่สินขาดร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านที่ส่งศินบริสุทธิ์สุดครั้งหนึ่งให้ทานกับท่านที่มีศินบริสุทธิ์ร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านผู้ทรงฌานเสมอท่านปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักหนึ่งครั้งคือผู้ปฏิบัติเระสอติดาปฏิมักิกะหมายความว่าท่านที่ปฏิบัติกรรมาฐานแต่ยังไม่ถึงประสดาปฏิมักจะเป็นเช่นไหนก็ตามอย่างน้อยที่สุดจิตของท่านตัดนิวรณ์มีความเคารพในพระรัตนตรัยจริงๆทรงศีลบริสุทธิ์ ก็เมนิสงมากในการให้ทานกับท่านที่มีปฏิบัติพระประโสดาปฏิมร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับบะโสดาปฏิมักหนึ่งครั้งถวายทานกับบะโสดาปฏิมร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับบะโสดาปฏิผลหนึ่งครั้งถวายทานกับบะโสดาปฏิผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีมากหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีมรกร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีผลหนึ่งครั้งถวายทานกับพระสกิทาคามีผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนนาคารมีมรกร้อยครั้งมีผลก็ไม่เท่าไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนนาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระอนาคามีผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอาราตมักหนึ่งครั้งถวายทานกับพระอาราตมักร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอาราตผลหนึ่งครั้งงั้นถวายทานก่พระอาราตผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปฏิจีพระติจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระปรเจ้พจาพระเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานด่สมเด็จพระสัมมาทัพพุทธเจา้าหนึ่งครั้งถวายทานด่สมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งถวายสังฆทานร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทานหนึ่งครั้งตามลาดับการประเพญทานเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าหากว่าเราจะรู้ได้ยังไงองค์ไหนเป็นพระอเรียเจา้าอันนี้รู้ยากเพราะว่าคนเราติดจริยามากกว่าอย่างอื่นเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระอาหานย์ก็ดีไม่โหเราะต้องทําหน้าเป็นเป็นเป็นโหต่อหรือว่าทําหน้าทําปากเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นสากเฉยๆหน้าบึงหน้าตูมอย่างนี้ก็เลยผิด ความจริงถ้าเราไม่รู้อะไรมากไม่แน่ใจก็ดูจริยาภายนอกว่าน่ารักไหมแต่จริยาภายนอกก็ต้องคิดเพราะเวลานี้คนที่สามารถทําปุปพเพนิวาสานุตยานให้เกิดขึ้นได้ก็ดีได้อตีตังศรดีอัยานก็ดีอนนาคตังสยานก็ดีหรือว่าจุตูปปาทยานก็ดี ยานต่างๆนี้เวลานี้ครวาดได้กันมากนับแสนถ้าจะากลืนวันนั้นก็ได้ท่านลงไปเจอพระในนรกเยอะบางท่านบอกว่ารู้จักดีสมัยเมื่อมีชีวิตอยู่มีจริยาเรียบร้อยมากน่าเคารพน่าไหวน่าบูชาแต่ถ้าไปถามความจริงว่าเพราะอะไรจึงลงอเวจีมหานรกบ้าง เพราะอะไรจึงลงโลก,กันบ้างก็บอกว่าพลาดพระวิน,นัยคือใช้เงินของสงผิดพลาดบ้างเอาของสงเข้าบ้านบ้างแม้ใช้ของสงเงินที่เขามาถาวายใช้ผิดพิธีบ้างอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทว,วันนี้ก็คงไม่ได้อะไรมากตอนต,อนตอน้นๆก็ว่ากันที่ดีลาคนที่รับทานท่านนั้นก็พอเทปน้านี้ยังไม่พอยังต่อหน้าอื่นหน้านอื่นต่อไป ฉะนั้นขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายก่อนที่จะให้ทานถ้าหวังผลเพื่อเป็นปัจจัยพิธภาณฑต้องเลือกบุคคลผู้ให้ถ้าไม่สามารถจะให้ได้ยังไงให้ใจ้ิงใจก็จะต้องใช้เป็นวิธีถวายสงังฆทานดีที่สุดสัญญาณบอกเวลาหมดผ่านไปแล้วขอยุตวัตรเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธาศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี